นี่ครับ เจอประมาณ10กว่าดอกนะครับโอ้นู่นอีกครับโอ้ โอ้นะครับ นะครับนะครับโอ้โห10กว่าดอกนะครับ10กว่าดอก โอ้นู่นอีกครับโอ้โห นะครับ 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 โอ้ ครับ นะครับ โอ้ นะครับผม โอ้นี่ครับ นะครับนะครับ โอ้โอ้นู่นอีกครับโอ้นี่ นะครับนะครับโอ้ ดอกงามครับ เดี๋ยว ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเห็นนะครับ เดี๋ยว ข้างๆ โอ้นี่ครับดอกงามๆครับนี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ โอ้ ครับครับผมโอเค เดี๋ยวขอ อนุญาตแคะก่อนนะครับ ขออนุญาตแคะก่อนนะครับ